สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูมื้อนี้ของเราก็จะเป็นฟักทองอบนะคะ ผัดไข่อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ วิธีทำก็คือง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเสร็จแล้วก็เทฟักทองลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็หาฝาหม้อมาปิด นะคะ ใช้เวลาอบประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ อบจนฟักทองมันนิ่มนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเติมน้ำเลยนะคะ อ่า ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ระหว่างอบเราก็เอาตะหลิวนะคะ คนไปเรื่อยๆ ระวังมันจะไหม้นะคะ โอเค ส่วนเครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็คือมีซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล แค่นั้นเองค่ะ นะคะ ออกมาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ นี่เลย ฟักทองของเราก็เป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นชิ้นๆ น่าทานมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว จิ้มให้เพื่อนๆดูนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ เห็นไหม น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นะ คือถ้าเราใส่น้ำลงไปผัดเนี่ย มันจะได้ฟักทองที่เละนะคะ มันจะดูไม่น่าทานนะคะเพื่อนๆ ใช้วิธีอบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะนะคะ โอเค มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใช้วิธีนี้ ทั้งหอมทั้งมันนะคะ แล้วรสชาติเข้มข้นด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจ ทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ